สวัสดีค่ะ กับ Bureau H Channel นะคะ Lifestyle วันนี้นะคะ ตอนนี้ตอนเย็น เมื่อคืนที่แม่บ้านไปเฮ็ดงานนะคะแม่บ้านเฮ็ดเบิด shift เลยแม่บ้านเฮ็ดฮอดตีสามแม่บ้านกลับมาบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้อาการกำเริบที่ว่าบ้านหมุนน่ะโรคบ้านหมุน มันไปพักเบรกกลับมาแซ่แหละๆๆเดี๋ยวนะคะ Put in the sink for that for wash yeah.
Yeah.
แต่ว่ากับพักผ่อนกับไข้แน่อาการพวกโรคนี้เนาะบัดสิเป็นก็เป็นบัดสิหายก็หายแม่บ้านก็กินยาอยู่ล่ะแต่ว่าอาจสิกินบ่ต่อเนื่องมันก็เลยเป็นบาดนี้ก็สิมีวินัยในตัวเองมาก ขึ้น
Should I just leave it in there?
โดยการที่ต้องกินยาให้มันตรงเวลาวันจันทร์นี้แม่บ้านก็สิไปเอายาเพิ่มนะคะ ตอนนี้จะทำอะไร วันฮาโลวีนนะคะ แม่บ้านสิเฮ็ด spring roll กับโซฟีนะคะแม่บ้านเฮ็ด spring roll กุ้งนะคะ กุ้ง แล้วก็อันนี้ผัดผัก เรียบร้อยแล้วนะคะก็มันเย็นเรียบร้อยแล้ว ผัดผัก พวกอ่าอันนี้แล้วกัน spring roll เฮาแผ่น roll เฮานะคะ เดี๋ยวแม่บ้านสิฉีกออก โซฟี่ก็ห่อเป็นนะคะ แม่โซฟี่สิมาห่อซอยพอนแผ่นปอเปียะเฮานะคะแม่บ้านสิมาลอกไว้ลอกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่น สิใส่ค่อยเอามาห่อเลย นี่นะคะ Yeah.
Mm-hmm.
I just peeling this one first. Wait for oh wash your thing in there. You leave inside the sink.
Yeah, I know.
Yeah. อาทิตย์หน้าเริ่มวันพฤหัสหน้านะคะ อังกฤษก็ล็อกดาวน์หนึ่งเดือนนะคะ ล็อกดาวน์ one month หนึ่งเดือนล็อกดาวน์ควบคุมยากแล้ว อันนี้เฮ็ดไว้หลายๆสิแช่แข็งไว้น้ำนะคะ ตอนแช่แข็งบ่เอาติดกันนะคะ เอาแยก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 แล้วก็สิแช่แข็งบัดสิกินก็ค่อยเอามาทอดโลดจังซี่นะค่อยเอามาทอด สิทอดเบิดก็กินบ่เบิดดอกกินทอดเทื่อละสามสี่ชิ้นพอให้หายอยากเฮ็ดกินเองค่อยสนุก เอาเครื่องใส่เอากุ้งเอาหมูผู้ใดมักหมูก็เอาใส่หมูเอาเครื่องทะเลใส่แล้วแต่นะคะ อันผัดนี่ก็บ่ได้ตายตัวหรือว่าผัดใส่อีหยังเนี่ยน้ำมันหอยซอสหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาลผงชูรสผัดคือธรรมดาเฮานี่แหละให้มันออกรสแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวแกะต่อนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะมาทำกัน Let mommy help you put like that. เราก็จะทำการวางอ่า put two two prawn or one prawn, I think.
Oh, oh yeah, I do that.
Oh, no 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 it's alright. Do is correct already. Just put like that on the top, right? Two prawn, yes. Make more tight, yeah. Mm-mm. Under in here. What are you doing?
I don't know, I like the camera.
Yeah, put over there, yeah? Yeah, you don't need to place it down. Okay? Right, put do like this and put two prawn on. เนี่ยค่ะแม่บ้านก็สิเฮ็ดคือกัน หยิบใส่กุ้งสองตัว Put two prawn on there
Yeah. Last time we did this, the last prawns, the last prawns were most the ones most, the last ones were most, the one most full of prawns.
and roll. Yeah. Yeah.
It was funny. All the other ones had just had a few, but the ones at the end had loads.
Yeah. Yeah. You need to place it. Do like that when touching.
Feels like, feels like dough, you know,
Yeah.
dough. Can I put it on?
Yeah. Like that.
Just a bit more. Okay, and then two prawns.
Mm-hmm.
Come to our house now.
คันสมมุติว่าคันเอาผัดใส่นำกันมัน
I feel like we should sell these.
กุ้งมันสิตัวน้อยลงสินะแม่บ้านเห็นเขามีเทคนิคเฮ็ดจังซี่นะ
We should sell these, you know. Food. <laughs>
Everybody look, roll, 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 roll and do like this, yeah?
Yeah.
And put the hand touching like that and roll. Yes. Okay. นี่นะคะ มีกุ้ง มีปอเปียะเฮา ขอมาเบิ่งต่อนะคะนะคะฝีมือของโซฟีนะคะห่อปอเปียะกับแม่
Good
อันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว
The special three.
อือหือทำเสร็จก็จัดการทอดเลยนะคะ พิซซ่านะคะ พิซซ่า โอพิซซ่าตอนเย็น อาหารเย็น อันนี้ของโซฟีนะคะ พิซซ่าของโซฟีหน้าชีสนะคะบไดิซื้อชีสมาเพิ่ม มะเขือเทศชีสทาดา อันนี้ spring roll นะคะ นี่ spring roll ทอดใหม่ๆเลยโอ้ไส้แตก <laughs> นี่นะคะ ร้อนๆเลย ขมงชงเฉง อันนี้ของแมทธิวนะคะ Alright, your one here now.
สวัสดีครับ Is are you recording?
Yeah.
Are you sure?
I Yes.
Oh yeah. สวัสดีครับ
Are you have finished your spring roll yet?
No.
Yeah. Here. All done.
What is this?
Meat.
Oh, okay. You just put
อันนี้ของสามีนะคะ ชิ้น ใหญ่หน่อยโอ้ร้อน
No, I done it.
What?
I, I drank it. Jeez, why are you looking at me like? Mm-hmm. And plus, it already has apple in there. And plus, there's actually mango and apple. Can I?
Go this way.
Oh.
Oh.
He even said go this way.
You finish your spring roll so?
No, not just that. I love you.
Mm-hmm, mm-hmm. That is uh, oh, be careful, please. Look, water everywhere. You know my elbow, and you come to my elbow.
I'm right-handed, sorry.
Mm. Right, okay. On the floor.
<laughs>
Ta-da!
Food, wonderless food, wonderless food. Love you, mummy.
อันนี้ของแม่บ้านนะคะ Spring roll. <laughs> That my spring roll. Is if pizza left, I have some pizza. If not, it's okay.
Wrong with my bat? Huh?
Hmm?
What's wrong with my bat?
I ready to wash it. It's oily.
Shouldn't be. Why should it be on?
No, I mean in there, in the sink.
Bro, why'd you eat so much? Yeah, why'd you eat?
Mm.
Slow.